ไปค่ะอาคุณแม่วันนี้มาร่วมงาน
ค่ะ วันนี้มาร่วมงานบานามามาเลดค่ะเปิดคอลเลกชันใหม่ใช่ไหม
เปิดตัว อืม ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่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 แหละ
ใช่ใช่
<laughs> เออ
ใช่แหละ
เป็นไงบ้างกับ
การเตรียมตัว
กับการกับการมาเอา
เป็นคุณแม่เหรอ
มาร่วมงาน
มาร่วมออกมากันมาร่วมงานออกมาเรื่องนี้ก่อนเอางานนี้ก่อน
มาร่วมงานนี้ก่อนมาร่วมงานนี้ก่อนเออ
ก็ดีใจค่ะ ก็เห็นว่าลิเดียเขาทำหนักมาก
ใช่
เรื่องชุดชั้นในแล้วก็เอ่อครีมทา
ที่ทำแบบ
เราไปขโมยมาแล้ว
อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเขาไปเบิกมาแล้ว ไปเบิกใช้คำว่าเบิก
ไปเบอร์
เบิกเพื่อนเบิก
เออ
เห็นเพื่อนแบบว่าเอ้ย
เพื่อน
รีวิว
ทำผลิตภัณฑ์เพื่อคุณแม่เพื่ออะไร
มันใช่มาก เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เหมาะสมกับนางนางลูกสามแล้วนางก็ชอบอะไรที่มันเป็น
อืม
comfort
เออ
อืม
ใส่อะไรที่มันสบายแล้วดูแลแบบว่าความสวยความงามแล้วก็มีพี่ก้อยมาร่วมด้วย
อืม อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเพื่อนคือเป๊ะปังอยู่แล้ว
อ่ะ เป๊ะอยู่แล้วสบายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอีนี่ชอบอะไรที่แบบสบายที่สุดอะไร
เออ
ใส่แล้วสวยเพื่อคุณแม่
อย่างเงี้ย ใส่แล้วสวยใช่ก็ดูลิเดียเลยคะสวยไหมคะเออ
สวย แล้วตอนนี้คุณแม่เราเองตัวเองก็สวยเป็นคุณแม่แล้วล่าสุด
สวย ขอบคุณค่ะแต่เมื่อกี้เกือบผิดละค่ะ
<laughs> เกือบหวิดนะ
เกือบหวิดแล้วใช
เออ่อ่ะอัปเดตกันหน่อยตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเก้า วีคค่ะก็อาทิตย์หน้าครบ
อืม
ห้าเดือนใช
ห้าเดือน
ยัง่แพ้ท้องอยู่ไหมคะ
ไม่แพ้แล้วค่ะ
อืม
ก็จริงๆแพ้แค่ช่วง หกถึงแปด วีคเองค่ะ อันนั้นก็จะแบบ
อืม
หนักนิดนึง แต่แต่เราบ่นไม่ได้
อืม
เพราะจริงๆแล้วคนบางคนเขาแพ้ยันคลอดเลย
โอ้
ใช่ใช่
เราก็เลยแบบถือว่าโชคดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออหนักแค่ไหนสำหรับเราที่ผ่านมา
อืม
ก็คือจะเพลียตื่นเช้าหรือ
อืม
อืม
ตกกลางจริงๆมันมันไม่ใช่แค่ morning sickness มันมันคือทั้งวัน
เออเออเออ
เออ
ก็ผะอืดผะอมได้คือกลิ่นรับไอ้ที่เรารับรสอะไม่ใช่รับรสดิรับกลิ่น
รับ
กลิ่น
เออถูกแล้วเรามันจะแบบทวีคูณไปอีกค่ะก็
กลิ่น
เออ
เออ
จะเหม็นนู่นเหม็นนี่เหม็นสามีบ้าง
อืม
ฮะ
<laughs> มีบ้างอะไรค่ะเหม็นที่อะไรที่เราเคยชอบกินแบบอยากกินพะโล้
เออ
อืม
อยากกินขาหมู
ครับ
ก็เหม็นอะไรหมดเลย
เหม็นนานไหมผัวเนี่ย
เออ
เหม็นไม่นานค่ะ
อ๋อ
เออ
สงสารอ่ะ
สงสารนางเนาะ
เออ
สงสารนางนางก็แบบโอ้ยโอเคแบบพยายามจะช่วยเราทุกอย่างอะไร
เออ
แล้ว
อย่างเงี้ย
สามีเราอยู่ยังไงตอนนั้น
สามีแพ้ด้วยไหมฮะ
อยู่ยังไงเขาก็เขาพยายามเขาก็จะไปเคลียร์ตัวเองไปฉีดน้ำหอมไปแบบ
เออ
อ๋อ
แต่คือมันไม่ใช่อ่ะมันมันมันเขาไม่ได้เหม็นคือเราอะเหม็นเขา
อืม
<laughs> เขาเขาไม่ทำอะไรผิดแต่ก็เขาก็พยายามไม่ไม่ขัดหูขัดตาภรรยาเออ
เออ โอ้
สาสามีเราแพ้ด้วยไหมครับ
พยายามอยู่ไม่เป็น
อะไรนะคะ
อยู่เป็น
อยู่เป็น
อยู่เป็นใช่ค่ะใช่ค่ะวิดวีดเพราะกลัวลมวีด
อืม
แพ้แทนเราไหมคะ
สามีแพ้แทนไหมฮะ
ก็กินด้วยกัน
แล้วกินด้วยกันไป
<laughs> แต่ตอนนี้กลายเป็นนางพยายามจะคุมน้ำหนักแล้วค่ะ เพราะว่ากินกับ
เออ
ภรรยาจอยไปนิดนึง
เออพีคอะไรพีคอะไรมากที่สุดแบบอุ้ยเจอแล้วแบบ กรีดวิ่งเข้าใส่เลยตอนแพ้อะ
ตอนแพ้
อืม
วิ่งเข้าใส่เหรอคะอ๋อ
โอ้
อ่า
ไม่มีอะไรแปลกๆ แต่จะชอบตอนนี้ก็ชอบแซ่บกับชอบเปรี้ยว
เออเออ อ่
อา
จะจ๋าอยาก่ได้รสเปรี้ยว
า
อืม
ตอนนี้ก็จะพกมีวิตามินซีที่มันเปรี้ยวๆแบบให้
โอ้
อ่า
มันติดปากตลอด
อืม
ขาดเปรี้ยวไม่ได้
อะไรเงี้ย ไปเที่ยวสงกรานต์ก็พกแบบว่ามาม่าไปพก
เออ
ปลาเค็มไป
เออ
ซีฟู้ดน้ำปลาพร้อม
รสจัดไว้ก่อน
เออ
ขอไว้ก่อนเราเราเราไม่ได้ไงเราอยากได้รสนี้มันต้องได้กินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออเออเออ
เออใช่
เออ
อืม เขาเลยต้องจัดเตรียมให้เลย
แต่ว่า
ใช่ค่ะแบกไป
เออ การดูแลเขาดียังไงไหน
ด
อวดสรรพีคุณหน่อย
ค่ะก็อยากกินอะไรก็สั่งให้หา
เออ
อืม
ให้ทุกอย่าง
อืม
เรียกว่า spoil เต็มร้อยเหรอ
กินเป็นเพื่อน ใช่ ก็ spoil นะก็ดูแลดี รีบกลับมาหา วันนี้เอาอะไรกลับมาบ้านเหนื่อยไหมไปทำงานมาอยากทานอะไร
อ่า อืม
ถ้าเขากลับดึก คืนนี้อยากกินเบอร์เกอร์อีกไหม
เอ
เอ
อ่า
อ
อ
วนไปซื้อเบอร์เกอร์ให้
โอ้
ซึ่งเรา
อะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
เรียกเป็นเรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยไหมคะช่วงนี้แบบ
กอบโกยค่ะ ตอนนี้อย่างเดียวที่ชอบที่สุดในการท้องก็คือมีคนเอาใจ
อืม
โอ้
เออ
เออ
จะมีอีกไหม
อยากมีสองคน
เอ
อ่
อยู่แล้วใช่
อ
า
ใช่
เพราะว่าได้ ได้คนเอาใจ
ได้คนเอาใจแต่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาใจถึงไหนล่ะ
เออ โอ้
โอ้โห
เราอ้างได้ว่าลูกเราหิว
อืม
ใช่ลูกเราหิวอ้างไปหมดตอนนี้อ้างลูกไปหมดทุกอย่างค่ะใช
เออ
เออ
ก่
่
มีเขาแอบ
อนอันนี้บอกว่า
อ่ะอ่ะพี่พี่ตองก่อนพี่ตองพี่ตองก่อนพี่ตองพี่ตองก่อน
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้บอกว่าแบบไม่ได้เตรียมของอะไรไว้เลยกะไว้รอซื้อใกล้ๆ
อืม
ที
ตอนนี้ยัง
ใช่
เดียว
ไงละ
ตอนนี้ของของลูกใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ครับ
ไม่ยังไม่มีเลยเอาจริงๆนะแอร์ค่อนข้าง
อืม
คือถึงแม้ว่าเพื่อนที่เป็นแม่เยอะมาก คือเรารู้สึกว่าแบบมัน overwhelm อะมันแบบมันแบบ ฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีแล้วยี่ห้ออะไรถึงดี
อ่า
แล้วฉันต้องซื้ออะไรบ้าง ต้องซื้ออะไรก่อน คือมันรู้สึกว่ายังแบบ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอะไร
รอใกล้
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่คุณแม่ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
ๆเออ
เพื่อนนะคะ
ใช่ค่ะเบิกค่ะเบิกเพื่อน
<laughs>
จริงๆเขามีเป็นห่วงเรื่องอะไรยังไงไหมเราเวลาเราไปออกงงออกงานพี่แอรินอะไรแบบนี้
<laughs> ไม่ค่อยห่วงนะคะคือคือเขาค่อนค่อนข้างเห็นว่าเราแข็งแรง
เออ
คือแอร์
อืม
แอร์ก็ยังออกกำลังกายอยู่ด้วย เขาก็คือคุณหมอให้ทำทุกอย่างเลย
อืม
คุณหมอปล่อยมาก
อ่า
ก็เลย ดีที่ออกกำลังกายแข็งแรงคือบางครั้งเราก็ไม่อยาก
อืม เออ
ยกน้ำหนักให้เขาเห็นอะ
ดู
เพราะเดี๋ยวแบบว่าเราอยากทำสำออยไง
<laughs> เออ
แบบโอ๊ยยกไม่ได้
อ๋อ
อ่า
อะอะไรอย่างเงี้ย แต่สักพัก you ไปยิมมาเมื่อเช้า
เออ
you อื้อหืออย่างนี้เลย แล้วก็แบบเออนิดนึงใช่
เออ เออ แบบแอบความเป็นซุ่มของซุ่มซ่ามของเราอย่างนี้เขาจะเป็นกังวลไหม
ใช่ก็นิดนึงให้ระวังทุกอย่างทำอะไรให้ช้าลงค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเอ่อใช้ปากหาของ
เออ
ก็
ใช่ค่ะอุ้ย
หยิบอันนั้นให้หน่อย
เออ
ตรงนี้มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะหยิบมันเออใช่เขาก็จะไปหยิบให้ไม่บ่น
เออ ต้องมีเทคนิคไหมเวลาเวลาต้องแบบใช้คุณสา
ตอนนี้ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยค่ะใช้สุดฤทธิ์ใช่ค่ะ
อะไรก็ได้เลย เก้าเดือนนี้เต็มที่
เก้าเดือนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เออแล้วพร้อมแค่ไหนสำหรับ
ใช่
baby ของเราได้อัปเดตเช็ค
คือแอลว่าถ้าพร้อมแบบสุด อะไรคือพร้อม
หมายถึงแบบว่าน้องไป
หรอ
แพลน
แบบเออคุณหมอเป็นไงบ้างอืม
plan คุณหมอก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาคุณหมอ พรุ่งนี้ก็จะเป็นอัลตราซาวด์ที่ตรวจดูอวัยวะอย่างอย่างละเอียดของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นเพราะจริงๆไม่ได้เห็นหน้าน้องมาหลายเดือน
อืม
โอ้
แล้วสักพักเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็จริงๆของยังไม่เตรียมอะไรเลยแต่เดี๋ยวจะมีทำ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 บ้านใหม่ค่ะ เพราะว่าคือทุกคนก็เขาก็เตือนมาบางคนเขาก็ถือเนอะว่าท้องอยู่ห้ามตอกห้ามทุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือจริงๆมันไม่มีที่ให้น้องเขาจริงๆ
อ่า อืม
ก็เลยเดี๋ยวจะทำก็ตื่นเต้นนิดนึงจะได้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
เออ
ยังค่อยๆค่อยๆไปไปเรื่อยๆรู้สึกว่าพอมันใกล้ๆเดี๋ยวมันก็จะเหมือนเวลามันจะบีบบังคับเราเองให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บังคับเรา
เออ
อันนี้ก็ปล่อยใจฝันอยู่นิดนึงใช่ก็ว่าเออยังไงก็ได้ไปก่อนเลย
ปล่อยใจฝัน ท้องท้องนี้เบบีชอบอะไรมากที่สุดเพลง dance รสชาติอาหาร
เออแบบทักทายเราตอนไหนบ้างเวลาพูด
เออ
เออ
ใช่ใช่
ด้วยแบบ
นี่ก็คือ
เออ
ก่อนนอน
ดิ้นบ่อยมากนะคะจริง
เออ
เออ
จริงทั้งวัน
อ่า
อืม
แม่แม่ร้องเพลงจะดิ้นน่าจะบอกว่าหยุดร้อง
อยู่ตรง
ใช่ค่ะแต่พอดิ้นปุ๊บจะให้คุณพ่อมาจับก็หยุดดิ้นเป็นเรื่องปกติใช่
ชอบเจอสื่อไหมน้องชอบเจอสื่อไหม
งานนิ่งเลยค่ะ
โอ้
อ๋อ
<laughs> นิ่งเลยนิ่งเลยค่ะไม่มีแต่จอยทานอาหารจอยสุดๆค่ะ
นิ่งเลย ก็เดี๋ยวก็มาอัปเดตเนาะ
ได้ค่ะ
อีกกะอีกกี่เดือนนะสี่
กี่เดือนสี่เดือน
อีกสี่เดือนกันยา
อ่
ค่ะ
คุณแม่ก็น่าจะพร้อมแบบเห็นหน้าเบบีแล้ว
า
พร้อมอยากเห็นค่ะกลัวกลัว
กลัวอะไร
กลัวอะไร
กลัวกลัวกลัวหน้า <laughs> กลัวหน้า
กลัวนะ เดี๋ยว
กลัวหน้าเหมือนพ่อเราก็ไม่มาไม่ใช่
อ๋อ
อยากให้เหมือนเรา
ไม่ใช่อย่างนั้นแบบเออเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยหรือกลัวได้แบบว่าความสูงแม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราได้ความสูงพ่อก็จะดีใจก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นๆเอาอะไรอย่าง
อ๋อ อ๋อ เออ
นี่เหมือนแอบน้อยใจตั้งแต่
เงี้ย อะไรนะคะ
เบบียังไม่ออกมาเลยนะเหมือนแบบกลัวแบบน้อยใจว่าเบบีจะ
กลัว กลัว
เออ
เหมือน
เออ
กลัวเบบี
พ่อ
ใช่หรือ
น้อยใจ
กลัวหน้าเหมือนพ่อ
หรือไม่เหมือนพ่อก็ได้พ่อก็หน้าตาดีแต่คือเราเราถ้าเหมือนเราตอนเด็กเราก็หน้าตาแย่อย่างเงี้ย นึกออกไหมเราก็แบบอุ๊ยจะออกมาแล้วถ้าเกิดเขาไม่น่ารักเราเรารักอยู่แล้วแต่ก็
เออ
นึกออกไหมก็พ่อแม่แบบเอาไงดีอ่ะ
เออ
<laughs> นึกออกว่าเราต้องก็คุยก็คุยกับเบนบอกว่าเออถ้าเขาออกมาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เราก็ต้องโจ๊กได้นะเธอให้มันเป็นแบบเนื้อออกปลาให้แบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพาไปเกาหลี
ตลก เออ โอ้ เออ แค่นั้นละจบโอเค
ลองโจ๊กใช่ขำๆ
โอเค
อ่ะ insert
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้า